สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamYa Channel นะฮะ ก็วันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับการคาดการณ์อนาคตเกี่ยวกับโควิดนะฮะ จากผู้บริหาร ซี อี โอ ของไฟเซอร์นะฮะ คาดว่า โลกกลับเข้าสู่ชีวิตปกติภายในหนึ่งปีนะฮะ ก็หัวข้อข่าวเป็นเรื่องของ ซี อี โอ ของไฟเซอร์คาดว่าโลกกลับสู่ชีวิตปกติภายในหนึ่งปีนะฮะ ระบุอาจจำเป็นต้องฉีดวัคซีนโควิดทุกปีนะฮะ โดยมีข้อเงื่อนไขเนี่ยนะฮะว่าต้องฉีดวัคซีนทุกปี อัลเบิร์ต บูราประธานเจ้าหน้าที่บริหารของไฟเซอร์นะฮะ หนึ่งหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตวัคซีนป้องกันโควิดชั้นนำแสดงความเห็นระหว่างให้สัมภาษณ์กับรายการ This Week ทางสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี นะฮะ คาดการณ์ สถานการณ์การระบาดของโควิดว่าภายในหนึ่งปีเนี่ยสังคมโลกจะสามารถเข้าสู่ ชีวิตปกติได้ โอ้ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นอยากให้เร็วกว่านั้นด้วยซ้ำนะฮะ แต่ก็มีข้อควรระวังนะฮะ เพราะการกลับคืนสู่ชีวิตปกติอาจหมายถึงต้องมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนบางอย่าง นั่นคืออะไรอยู่ก็ติดตามนะฮะ ในมุมมองของบูรานะฮะ เงื่อนไขดังกล่าวก็คืออะไร คือความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนเป็นประจำทุกปี เพื่ออะไร เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน รับมือกับไวรัสที่กลายพันธุ์ทั้งหลาย อย่างไรก็ตามบูรา ย้ำว่าทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์ที่ต้องดูสถานการณ์นะฮะ และข้อมูลให้ชัดเจนมากขึ้น ความเห็นของ ซี อี โอ ไฟเซอร์ครั้งนี้สอดคล้องกับความเห็นของสเตฟาน บานเซลนะฮะ ซี อี โอ ของโมเดอร์นานะฮะ อีกหนึ่งผู้ผลิตวัคซีนที่ออกมาแสดงความเห็นก่อนหน้านี้ว่าสถานการณ์การระบาดของโควิดจะสามารถสิ้นสุดภายในระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากนี้ หรือประมาณกันยาปี หกห้า นะ ความเคลื่อนไหวจากผู้บริหารไฟเซอร์ยังมีขึ้นนะฮะ ท่ามกลางประเด็นร้อนแรงในสหรัฐเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มสามที่ทางองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ กล่าวว่าไม่เห็นด้วยนะฮะ เพราะยังมีอีกหลายประเทศทั่วโลกยังไม่ได้รับเข็มแรกเลยด้วยซ้ำไปนะฮะ ซึ่งในมุมมองของผู้บริหารไฟเซอร์ระบุว่าสิ่งที่ต้องคำนึงถึงที่สุดในเวลานี้คือความจำเป็นของเข็มกระตุ้น ถ้าจำเป็นใช้ก็ต้องใช้นะฮะ ความต้องการวัคซีนเข็มกระตุ้นทำให้นักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญส่วนหนึ่งต่างจับตามองเลยนะฮะ จับตามอง ไฟเซอร์และโมเดอร์นาอย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีความเป็นไปได้ที่นักลงทุนจะแห่เทเงินเข้ามาลงทุนให้กับ บริษัทผู้ผลิตวัคซีนเหล่านี้นะฮะ โดยคาดการณ์ว่าการใช้วัคซีนเข็มกระตุ้นจะทำเงินให้กับบริษัทอีกหลายพันล้านดอลลาร์เลยนะฮะ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าหุ้นของไฟเซอร์และโมเดอร์นาก่อนหน้าที่จะมีข่าววัคซีนเข็มกระตุ้นต่างขยับพุ่งไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะขยับขึ้นไปอีกนะฮะ หากว่ามีข่าวหากว่ามีการฉีดเข็มกระตุ้นนะฮะ ซึ่งไฟเซอร์และโมเดอร์นา ดูจะเป็นบริษัทที่รับข่าวดีมากที่สุดนะ เพราะเป็นวัคซีนที่ยอดนิยมเลยนะฮะ ฉีดให้กับ ประชากรทั่วโลกไปแล้วกว่า เก้าสิบเก้า ล้านคนนะฮะ ไฟเซอร์ ไฟเซอร์ โอ้โห และ และ หกสิบแปด ล้านคนนะฮะ สำหรับโมเดอร์นานะฮะ โอ้ ไฟเซอร์ เก้าสิบเก้า โมเดอร์นาน้อยกว่านะฮะ ขณะที่จอห์นสันจอห์นสันและแอสตราเซเนกาก็กอบโกยรายได้มากเช่นกัน ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าหากเดินหน้าฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สาม ไฟเซอร์จะมีกำไร ที่ปีหน้าราว เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์นะฮะ และโมเดอร์นาอยู่ที่ราว หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านดอลลาร์ โอ้โห ที่มาของเรื่องก็ The Standard Wealth อ้างอิงจาก ซี เอ็น บี ซี แล้วก็ เอ พี นิวส์ ดอท คอม นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ กด subscribe กดกระดิ่งเราได้ เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ